สวัสดีครับผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้มาถึงวันที่ 17 กันยายน 2557 นะครับ วันนี้จะพูดถึง ประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องย้ำนะครับตอกย้ำชวนคิดชวนคุยกันก็คือเรื่องของ วัตถุประสงค์ของการรัฐประหารครั้งนี้ครับ ว่าทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อใครกันแน่ นะครับ ใครเป็นคนบงการ ใครได้ประโยชน์นะครับอันนี้จะต้องเป็นเรื่องที่ บันทึกเอาไว้ให้ลูกหลานได้เข้าใจนะครับพี่น้องมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ดูที่ YouTube แล้วก็นะครับแสดงความเห็นกันได้นะครับถือว่าเป็นการทำให้องค์ความรู้นั้นมันเติบโตนะครับ แผ่ขยายไปขอบคุณทุกท่านนะครับที่ นะได้แวะเข้ามาแสดงความเห็นนะครับ พี่น้องที่หยาบคายหน่อยก็ลดหน่อยกันแล้วกันนะครับ เวทีนี้เป็นเวทีที่เราใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงวิชาการเพื่อเป็นการเรียนรู้เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันของประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับว่าปัญหาของชาติเรานั้นคืออะไรบ้างเมื่อเราเข้าใจปัญหา อย่างตรงปัญหาจริงๆนะเข้าใจลึกซึ้งถึงสาเหตุจริงๆหลักๆจริงๆนะครับ ก็จะได้ นะ เรียกว่า แก้ไขให้มันตรงจุดนะครับ ก็ ไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่มันเบ็ดเสร็จสมบูรณ์อย่างที่บอกไว้แล้วพี่น้องจะต้องคิดต่อแล้วเอาไปคุยกันต่อนะครับพื้นที่ข้างล่างวิดีโอนะครับก็เปิดให้พี่น้องได้มาคุยกันต่อ แล้วก็อย่าลืมนะครับ subscribe นะเพื่อที่ว่าพี่น้องนะจะได้ดู คลิปอื่นๆของมหาวิทยาลัยประชาชนที่จะนำเสนอต่อไปวันนี้หัวข้อเนี่ยรัฐประหารเพื่อกระชับอำนาจให้ทหารและกษัตริย์ภูมิพล คือเหมือนว่าจะเป็นสไตล์เอาละคนบอกอีกแล้วตาเพียงดินนะครับ หนีไม่พ้นเรื่องเจ้านะครับเอาละมันยังไงก็หนีไม่พ้นจริงๆครับเพราะถ้าพูดถึงปัญหาบ้านเมืองวันนี้ไม่พูดถึงอำนาจของทหารเป็นไปไม่ได้เลยไม่พูดถึงอำนาจกษัตริย์ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วก็องคาพยพอื่นๆนั้นก็จะอยู่ในเครือข่ายที่ นะรู้เห็นเป็นใจกับสองกลุ่มอำนาจหลักๆที่กล่าวมานี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รัฐประหารเพื่อกระชับอำนาจให้ทหารและกษัตริย์ภูมิพล ไปดูรายละเอียดนะครับ ลักษณะของการทำรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยต้องบันทึกเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับได้ จำเอาไว้ว่าก่อนที่จะมีการรัฐประหารวันที่ 22 เดือนพฤษภาคม 2557 นั้นนะครับ ได้มีขบวนการ ซึ่งนักรัฐศาสตร์บางท่านก็บอกว่าเป็น political machination นะครับ นะหรือบางคนก็เรียกว่าการสร้าง pretext นะครับ เราพูดภาษาชาวบ้านก็คือไอ้พวกนี้นะครับ มัน conspire กันนะบ้านผมก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะพูดประมาณนี้ they conspired <laughs> <laughs> ก็ conspiracy theory นะครับก็คือสมคบคิดการสร้างสถานการณ์นะครับแล้วก็นำไปสู่การยึดอำนาจอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับทั้งก๊กกปปส.ซึ่งนำโดย พระสุเทพตอนนี้นะครับหรือนายสุเทพเทือกสุบรรณนักการเมือง ของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ขบวนของคนที่อยู่รับใช้ใกล้ชิดในวังซึ่งเข้าไปสนับสนุนม็อบกปปส.นะครับรวมทั้งกองทัพซึ่งเป็น คนที่ทำหน้าที่ปกป้องนะครับทำให้กปปส.นั้นกวนบ้านกวนเมืองอยู่ได้ตั้ง 5-6 เดือนนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องบันทึกเอาไว้นะครับลูกหลานที่ได้มาฟังนะครับนี่อาจจะเป็น50 ปีข้างหลังนะครับข้างหน้าต้องข้างหน้านะครับ ก็ต้องไปดูนะไปดูข้อมูลอื่นๆประกอบนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆลูกหลานเอ้ยนะ ก็คือพวกนี้มันรวมหัวกัน มันไม่ต้องการให้ประชาชนนั้น นะเลือกตัวแทนเข้าไปและบริหารประเทศเพื่อมาตอบแทนประชาชน นะครับ เพราะว่าพวกอภิสิทธิชนทั้งหลายก็จะหมดอำนาจในการครอบงำประเทศ นะก็เลยต้องจัดการหาเรื่องใส่ร้ายนะครับแล้วก็ทำลายนักการเมืองในสภาทำลายนโยบายของรัฐบาล นะครับทำลายกลไกทุกอย่างนะครับในที่สุดก็นะครับพยายามจะล้มอำนาจนิติบัญญัติและบริหารด้วยอำนาจตุลาการผ่านองค์กรอิสระโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ ลูกหลานก็นะครับให้ไป ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับให้เป็นแนวไว้เป็นกรอบเอาไว้ แต่ว่านี่จะชี้เป้าไปที่สถาบันกษัตริย์และก็ทหารว่าเป็นกลุ่มคนที่นะครับได้รับประโยชน์เต็มๆจากงานนี้ แล้วก็เป็นกลุ่มที่นะ น่าจะอยู่ข้างบนสุดละมีอำนาจเหนือนักการเมืองเหนือพวกม็อบรับจ้างทั้งหลายนะครับซึ่งแต่ละคนวันนี้ก็ไม่มีใครได้ดิบได้ดีนะครับนักการเมืองประชาธิปัตย์ปิ๋วนะครับทั้งสุเทพทั้งอภิสิทธิ์นะครับแล้วไม่มีวี่แววว่าจะได้กลับมานะครับวันนี้ทหารก็ครองบ้านครองเมืองนะครับยึดอำนาจไปเบ็ดเสร็จ แล้วก็เขาก็อ้างนะครับกษัตริย์ เพราะฉะนั้นเอาละผมชี้ไปที่สองทางนั้นแล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยการถวายคืนพระราชอำนาจการปิดประเทศนั้นพูดมาตั้งแต่เสอ้ายออกมาตั้งแต่นะปลายตั้งแต่ปี 2013 ครับ 2013 นะกลางปีด้วยซ้ำนะครับประมาณเดือนถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณพฤษภานะครับ นั่นแหละนะครับ แล้วก็พอปลายปีปุ๊บก็มีการรับลูกกันนะครับ โดยม็อบประชาธิปัตย์ออกมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับสุเทพแล้วก็มีการบ่อนทำลายในสภาเนี่ยนะเป็นเวลา 2-3 เดือนเลยทีเดียวนะครับรัฐบาลทำอะไรก็ไม่ได้รัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ <coughs> เอาละ เดี๋ยวนะครับ มาดูตรงนี้ว่าวันที่1พฤษภาคมประมาณ21วันก่อนการรัฐประหารนั้น นะครับ ปรากฏว่าก็มีการพูดกันว่านี่เสนอความเห็นในกลุ่มของพวกที่เป็นRoyalist นะครับก็บอกว่าทางรอดของประเทศไทยณเวลานี้มีทางเดียวคือถวายคืนพระราชอำนาจแด่ในหลวงเร็วที่สุดท่านแน่ นะครับพูดเป็นภาษาเดียวกันสุเทพก็พูดนักการเมืองฝั่งประชาธิปัตย์ก็พูดนะครับผู้คนระดับสูงต่างๆนะครับพูด ทหารไม่พูดแต่ว่ายึดเลยแล้วก็มาพูดทีหลังนะครับ พอหลังจากนะรัฐประหารเสร็จได้ไม่นานโครงสร้างอำนาจต่างๆนั้นนะครับ ก็เรียกว่า ตั้งรัฐธรรมนูญชั่วคราวเลยกษัตริย์ภูมิพลนี่ ไม่อึกอักนะครับ รออยู่ไม่กี่วันก็ยกให้ประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.มีอำนาจนะครับเต็มที่นะครับคสช.เนี่ยเป็นตัว หน่วยงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ จากนั้นไม่นานนะครับ ก็ พระราชทานรัฐธรรมนูญชั่วคราวเขียนกันเองนะในกลุ่มคนไม่กี่คนนะครับ เขียนไว้เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับก็โดยไอ้พวกที่รับใช้มาตลอดนั่นแหละฉบับนี้เนี่ยโทษกรรมให้กับไอ้กลุ่มกบฏกลุ่มนี้นะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างนะมองตารู้ใจนะครับไม่มีติดขัดคสช.เป็นเนื้อเดียวกับกษัตริย์ภูมิพล ตั้งให้ รักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็จากนั้นก็ตั้ง นะพระราชทานรัฐธรรมนูญนะครับ อนุมัตินั่นแหละนะครับ นะก็ให้ อำนาจแก่คสช.นะครับทั้ง เรียกว่า ทั้งระบบเลยเนี่ยอยู่ภายใต้คสช.นะครับโอนจากอำนาจที่ประชาชนมีอยู่เนี่ยปล้นมาเสร็จก็ต้องแสดงให้มันชัดๆว่าเมื่อปล้นมาได้แล้วก็จะใช้ด้วยกันใช้กันเองนะครับโดยกษัตริย์นั่นเองเป็นผู้ใช้ นะครับแล้วก็อภัยโทษให้กับ ผู้ที่ก่อการทั้งหมดนะครับเนี่ยซึ่งเป็นอย่างนี้ครับปล้นประชาชนมาแล้วกษัตริย์ นะครับก็ ยกอำนาจก็เรียกว่าก็ อภัยโทษให้นะครับ อำนาจเนี่ย คสช.เนี่ยนะครับพี่น้องก็จะเห็นชัดเจนว่า นี่อยู่ตรงกลางในทหารเนี่ยครับ เนี่ย หัวหน้าคสช.ซึ่งวันนี้ก็เป็นนายกด้วยนะฮะ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นนายกก็บอกว่า หัวหน้าคสช.จะใช้อำนาจนายกด้วยก็ได้ยุบวุฒิสภาก็ได้นะครับ นะ ตามประกาศซึ่งเขาออกมาถี่ยิบนะวางแผนวางอำนาจไว้หมดแล้วบังคับให้คนเชื่อตามนะคำประกาศคำสั่ง ก็ไม่รู้ว่าคำสั่งมันมาจากไหนคำประกาศมันนะเอาความชอบธรรมมาจากไหนคนไทยก็จำเป็นต้องยอมฝ่ายบริหารก็ต้องนะครับมาขึ้นอยู่กับคสช.นิติบัญญัติขึ้นกับคสช.นะครับคือสนช.นั่นนะ เพราะเขาเป็นคนตั้งเองนะครับแล้วตุลาการนี่ไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ใต้ตีนทหารใต้ตีน กษัตริย์อยู่แล้วแล้วก็ยังไม่พอยังมีศาลทหารซึ่งสามารถจะปฏิบัติภารกิจนะครับโดยการประกาศอำนาจของทหารผ่านกฎอัยการศึก ยึดไว้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะพี่น้อง นะครับแล้วก็นี่คสช.ทูลเกล้าถวายนายกนะครับ แล้วนายกก็เป็นนั่นแหละประยุทธ์เองวันนี้นะครับ นะครับแล้วหัวหน้าคสช.เนี่ยนะก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญนะให้กษัตริย์ยอมรับเสร็จแล้วก็สามารถจะใช้อำนาจตัวเองตั้ง นะสนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งสภาปฏิรูปก็ในกลุ่มเดียวกันรวบอำนาจไว้เบ็ดเสร็จพี่น้อง นะครับนั่นคือความจริงนะลูกหลานทั้งหลายนะครับได้เห็นเอาไว้ว่ายึดมาเนี่ยทหารคสช.กุมอำนาจเต็มที่แต่ทหารจะทำอะไรได้นั้นก็ต้องมีลายเซ็นของในหลวงนะครับ นะ หลังจากที่นะครับเป็นนายกได้ไม่นานก็โอ้โหแสดงฝีมือกันเต็มที่นะครับโอ้โหทำเป็นคนเก่งขึ้นมาทันทีนะ พูดเรื่องเหตุบ้านการเมืองทุกด้านแล้วก็รวบรัดตัดความนะครับเขียน งบประมาณปี58ไว้เรียบร้อยโอ้โหขึ้นมาเป็นนายกได้ไม่กี่วันนะครับงบเรียบร้อยแถลงกันไปเนี่ยไม่กี่วันแล้วงบประมาณเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยหาเงินอะไรไม่ได้สักยังไม่ได้หาเงินอะไรเลยนะตั้งงบประมาณเนี่ยการจ่ายเนี่ย งบประมาณเพิ่มขึ้นอีกนะครับประมาณสัก น่าจะประมาณ เข้าใจว่าประมาณ 70,000 ล้านนะครับก็พอๆกับปีก่อนก็คือประมาณ 2.5 ล้านล้านเนี่ยนะครับที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์พยายามจะชงขึ้นมา แต่ปรากฏว่าก็ต้องนะวางงบประมาณแบบขาดดุลถึง 2.5 แสนล้านบาทนะครับ แล้วนี่ยังไม่รู้ว่าจะไปมีปัญญาหาเงินเอาจากตรงไหนฮะเพราะทุกวันนี้ ชาวบ้านก็บอกว่าขายยางอยากจะให้ได้ราคามันใกล้ๆกับที่เคยได้หน่อยก็บอกถ้าจะได้อย่างนั้นเนี่ยนะ วิสัยทัศน์ท่านผู้นำก็บอกว่าไปขายที่ดาวอังคารนู่นนะ คือเรียกว่านะครับ ปัดความรับผิดชอบแล้วก็พูดในลักษณะที่มีความตื้นเขินทางสติปัญญาอย่างมากแล้ววันนี้คนไทยก็ยอมให้ทหารเนี่ยนะครับได้มาใช้งบประมาณกันแบบนะครับไม่มีคำโต้แย้งเลยแล้วในการแถลงนโยบายเนี่ย เรื่องงบประมาณเนี่ยนะครับเงียบนะครับไอ้พวกที่เข้าไปนะไม่มีใครโต้แย้งตั้งคำถามอะไรเลยก็นี่ระบอบเผด็จการและคนที่เลือกไปใครเลือกนะครับ วันนี้ใหญ่ครับฟ้านะครับ <coughs> เวลาเขาแถลงนโยบายเนี่ยข้อสังเกตเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเมืองไทยต้องดูตรงนี้ครับ นายกแถลงนโยบายสนช.นะสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งตัวเองเป็นคนตั้งนั่นแหละแล้วบอกว่า ให้ยึดเข้าใจเข้าถึงพัฒนาหั่นแน่คำพูดในหลวงเลยคอนเซปต์นะภูมิพลเลยไม่หวังคะแนนนิยมหั่นแน่ โหนี่แหละวันนี้นี่แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนกับโจรนะขึ้นทำยึดเจ้าอาวาสที่ผมเคยพูดไว้พี่น้อง นะครับพอยึดนะไปปล้นวัดเรียบร้อยเก็บข้าวเก็บของนะครับไม่พอใจนะครับอยากจะครองวัดอยากจะเป็นเจ้าอาวาสด้วยเลยเนี่ยวันนี้แต่งเหลืองอ๋อยมาเลยนะครับ แล้วก็ทำท่าเป็นผู้ดิบผู้ดีเหลือเกินนะครับ เนี่ย นี่คือความจริงวันนี้นะครับแล้ววันนี้มันก็จะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้ตัวเองนั้นดูดีมีศักดิ์มี